สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มบิ๋มสามเหลี่ยมออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบิ่มจะพามาดูรถอีโคคาร์ที่แบบว่าประหยัดแล้วก็เป็นที่ฮอตฮิตที่สุดเลยนะคะ ในหมู่วัยรุ่นวัยทำงานวัยกำลังสร้างตัวนะคะ นี่เลยค่ะ เจ้า Mazda 2 รุ่น 1.3 Skyactive Sport High Plus คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นปี 2016.17 นะคะ ลูกค้ามาดูกันเลยค่ะว่าโฉมนี้จะมีฟังก์ชันหรืออะไรพิเศษนะคะเริ่มต้นกันเลยนะคะ ที่หลอดไฟตรงนี้นะคะ ตัวนี้หลอดไฟภายในจะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะชุบโครเมียมบ่งบอกถึงสไตล์ที่เรียบหรูนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ แล้วนี่ค่ะ ตรงนี้เลยกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะจ๊ะ แล้วมีโลโก้ Mazda ตรงนี้เลย มาดูกันต่อไปค่ะ ความพิเศษของคันนี้ปกติตัวท็อปจะมีไฟตรงนี้เนาะลูกค้า แต่คันนี้ไฟเลี้ยวเขานะคะ จะอยู่ตรงนี้นิดนึงนี่นะคะ อันนี้คือเก๋มากๆเลยนะ บ่งบอกถึงความสปอร์ตแล้วก็ความ หรูหรานะคะ วัยรุ่นชอบนะคะคันนี้ มาดูภายในกันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ ลูกค้า เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ ลูกค้าถือกุญแจไว้นะ แล้วไม่ต้องกดปุ่มลูกค้าสามารถเปิดได้เลยนะคะ โดยมีปุ่ม Smart Entry ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกดได้เลยนะจ๊ะ นี่เลยก็จะติดนะคะมาดูภายในกันดีกว่าค่ะว่าภายในจะหรูหราแค่ไหนนะคะ เริ่มต้นกันเลย ตัวนี้นะคะสุดรุ่น Skyactive Sport High Plus นะคะ ข้อดีหรือว่าข้อโดดเด่นของเขาคือเบาะนะคะ จุดเด่นของเขาคือเบาะหนังนะคะ จะเป็นริมแดงตัวนี้บ่งบอกถึงรุ่นท็อปนะคะ ว่าเขาคือตัวท็อปนะคะมาดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนี่เลยพวงมาลัยเริ่มต้นกันที่พวงมาลัยก่อนนะคะ พวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็มีพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าดูแลเขาเรียกว่าอะไรควบคุมเครื่องเสียงเนาะ เพิ่มลดเสียงแล้วก็มีปุ่มรับสายโทรสายรับสายวางสายนะคะ ลูกค้า มาเริ่มกันต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอนะคะ เดี๋ยวบิ่มสตาร์ทให้ดูก่อนนะ คันนี้เป็นระบบ push start นะคะ ลูกค้า start engine ก็คือลูกค้าไม่มีกุญแจแบบว่าบิดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็น control นะคะ เป็น control เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้หน้าจอตรงนี้เป็นแบบ touch screen ขนาด 7 นิ้วเลยทีเดียว 7 นิ้วเลยทีเดียวเรามีให้เลือกทุกอย่างเลย มี navigator ให้ด้วยนะจ๊ะแต่เราต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะจ๊ะ มีทุกอย่างบอกเลยว่าฟังก์ชันหรูหราแล้วก็ทันสมัยมากๆนะคะ เบาะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หรือเกียร์ออโต้นั่นเอง เรามี 2 ระบบนะ มีระบบแบบสปอร์ตด้วยนะ เวลาเราวิ่งนะคะ ลูกค้าแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะ แล้วตรงนี้จะเป็นนี่ให้ดูก่อนนะคะ ดูตรงนี้แล้วก็ดูตรงหน้าจอนะ เราสามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยนะ ควบคุมตรงนี้นะคะ เรากดปุ่ม Navigator กดปุ่มมีหลายฟังก์ชันให้ลูกค้าเล่นมากเลยนะ บอกเลยว่ามาสด้าสุดๆเลยนะ แล้วก็คันนี้นี่ไง ปรับแอร์นะคะ ปรับแอร์ได้ตรงนี้นะคะ 3 ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับอุณหภูมิปรับแอร์ทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่แบบว่าให้เราให้แอร์เป็นยังไงแอร์โดนเราตรงๆ หรือว่าตรงเท้าตรงอะไรก็ให้เราเลือกได้เลยนะ แล้วก็สำคัญมันจะมีปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มAUX นะคะ ให้ลูกค้าได้เสียบนะคะ สายเชื่อมต่อสายชาร์จแบตนะ ตรงนี้ก็มีอีก 2 รู โอ้โห บอกว่าเดินทางไปไม่ต้องกลัวว่าแบตรถแบตมือถือจะหมดหรืออะไรจะหมดเลยนะ ข้อโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้นะคะโฉมเขาหรือว่าภายในการตกแต่งของเขาจะเป็นสีดำทั้งแถบเลยนะ สีดำเข้ากันมากเลย แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยตรงนี้นะคะ ที่เวลาเราจะเปิดรถนะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ นี่คือข้อโดดเด่นข้อที่ 1 ของเขานะคะ ข้อที่ 2 คือเมนูฟังก์ชันทุกอย่างนะคะ ลูกค้าทันสมัยมีจอ Navigator ให้ด้วย แล้วที่สำคัญคันนี้ไมล์วิ่งเพียงแค่ 93,000 กิโลนี่เลยนะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 93,000 กิโลกับรถปี 2016 รถใช้งาน 4 ปีบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากเลยนะ มาดูกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนิดนึงเนาะคันนี้นะคะ นี่เลยเบาะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า มีที่วางแก้ววางอะไรให้ด้วยนะ แล้วก็เราสามารถพับเบาะได้เลยนะคะ สามารถพับเบาะได้มาดูข้างหลังกันดีกว่า ในส่วนของด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนี่ถามว่าเขาเป็นเล็กกระทัดรัดแต่ว่าภายในไม่เล็กนะ นี่เลยเราสามารถเอาลงเอาขึ้นได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็นี่ค่ะ คุณวินดูข้างในเนาะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะมี พื้นที่ให้เก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางด้วยนะ แล้วก็ภายในนะคะดึงขึ้นมาก่อนจะมีล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์ในการซ่อมรถมีล้ออะไหล่มีแม่ลงแม่แรงให้ด้วยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยนะคะ คันนี้ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่ามากๆ เป็นรถเล็กที่แบบว่าประหยัดน้ำมันด้วยเพราะเครื่องแค่ 1,300 นะคะ ค่ะสำหรับใครสนใจนะคะ เจ้า Mazda 2 รุ่น 1.3 Skyactive Sport High Plus คันนี้นะคะ ราคามือหนึ่งนะคะ อยู่ที่ 670,000 บาทนะคะ แต่ว่าสามเหลี่ยมออโต้ของเราหรือบุมบิ่มนะคะ ขายให้ลูกค้าเพียงแค่ 459,000 บาท อันนี้ราคาเรายังไม่ได้หัก หรือว่าเรายังไม่ได้นำเงินช่วยดาวมาเป็นส่วนลดให้ลูกค้านะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ตลอดเดือนตุลาคมของเราเดือดมากๆเลยนะคะ มีของแถมให้ลูกค้าถึง 10 รายการนะคะ ซื้อ 1 แถมถึง 10 เลย รายละเอียดจะเป็นยังไงลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0874639386 เบอร์บุ๋มบิ๋มเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกบุ๋มบิ๋มสามเหลี่ยมออโต้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ